ครับผมวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงครับ กับข้าววันนี้ก็มีน้ำพริกแมงดาแล้วก็ ถั่วลันเตา แล้วก็เถ้าแก่น้อยเอ้ยไม่ใช่ปลาหมึกครับปลาหมึกเตาทองครับแล้วก็คะแนนหมู แล้วก็มีแคบหมู แล้วก็หน่อไม้ที่ต้มแล้วครับซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นครับแล้วก็ปลากระป๋องครับผม ถ้าถามว่าทำไมไม่ใช้ช้อนกินข้าวหรือว่าทำไมไม่ใช้จาน ที่เทข้าวลงมาเมื่อกี้เนี่ย อ่าก็บอกแล้วไงตั้งแต่แรกว่า ขอเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงครับกินแบบบางๆนี่ อร่อยที่สุด มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุน่าจะน้อยกว่าผม เวลาผมกินข้าวแบบนี้เขาเห็นเขาก็เลยบอกว่า เท่าที่สังเกตดูเขาบอกว่า ถึงแม้ว่าเขาใช้มือกินข้าวก็จริง ดูแล้วสะอาดมากๆเลย อ่าก็ ก็ไม่รู้สิเนาะเพราะเพราะว่าก็ไม่รู้จริงๆครับเพราะว่าบางทีนะคือเวลาเราผมจะกินข้าวนะผมก็จะเก็บกว่า หมายถึงว่าจะเก็บกว่าแม็กข้าวที่ล่อๆอะไรประมาณนี้นี่นี่อย่างที่เห็นพริกพริกที่รั่วไปข้างๆถนนแล้วก็ <laughs> แกมากิน <laughs> เอ่อ เสียงนกดังมากๆเลยข้างหลังแล้วก็ คือเปลี่ยนบรรยากาศจริงๆนะวันนี้ <coughs> ใครอยากกินข้าวแบบนี้ก็ลองกินดูได้นะถ้า ถ้ารู้สึกว่าเออกินในจานหรือว่าใช้ช้อนกินมันเบื่อแล้วเราก็ลองกินแบบนี้ก็ได้นะ <laughs> ไม่ว่ากันนะอร่อยดีนะ แต่ว่าคนอื่นผมไม่รู้แต่ว่าสำหรับผมนี่ผมรู้สึกว่าอร่อย ตอนนี้ก็ซื้อข้าวมาจากเซเว่นซื้อข้าวเปล่ามาจากเซเว่นข้าวธรรมดา อร่อยมากๆเลยครับผมเป็นคนไม่ชอบกินข้าวหอมมะลิหรือว่าข้าวหอมอะไรก็ได้ที่เป็นข้าวหอมเนี่ยผมกินไม่ได้ ผมกิน แค่สองคำก็รู้สึกว่าอิ่มแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรมันกินไม่ได้ หรือว่าเราเป็นคนบ้านนอกอืมอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่แล้วก็ผมก็แกะน้ำพริก ห่อหนึ่ง มาเป็นน้ำพริกตะไคร้ห่อครับอร่อยมากๆเลยครับ ที่ผมรู้ว่าอร่อยเพราะว่าผมกินก่อนที่จะพูดตอนนี้ครับ <laughs> ก็เลยตอนนี้ก็กลัวว่ามีคนจะดราม่าหรือว่ามีคนจะมาว่าผมก็เลยต้องมาอัดเสียง พูดแทนครับ <laughs> แต่กินแบบนี้ก็อร่อยดีเหมือนกันครับ ได้บรรยากาศด้วยจริงๆครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่รับชมวิดีโอของผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้มีความสุขนะครับบ๊ายบาย